บางคนบอกว่าเราบ้า นี่คงเป็นนิยามของพวกเรา
Niyom Jeans คำไทยง่ายๆ แต่มันคือเก๋ในแบบของมัน ความนิยมชมชอบอะ มันเกิดจากพวกเราที่ชอบในการใส่ยีน ก็มีลูกค้านะ ลูกค้าก็แบบ เฮ้ย แบรนด์อะไรอะไรอย่างเงี้ย
ผ้าดีทรงสวยจังเลย แล้วก็พออันนี้แบรนด์อะไรอ่ะ ก็หันไปมองป้าย อ้าวแบรนด์ไทยเหรอพอรู้ว่าเป็นแบรนด์ไทยก็เดินออกไปเลย
พอพอ
จะมีอยู่เรื่องหนึ่งที่ที่จำจำไม่ลืมเลย เขามากันสองคนแล้วเขาก็ลอง เออชอบจังเลยใส่สวยจังเลย โอเคพี่เอาอันนี้นะ คือเขาซื้อหลายตัวมากนะคะ แล้วก็เออหลังจากพี่ซื้อไปแล้วเนี่ย ช่วยเลาะป้ายแบรนด์เราออกให้พี่หน่อย แล้วคือแบบเป็นเป็นป้ายที่เราเออเราตั้งใจทำอะไรเงี้ยเราก็รู้สึก คือเราเรายังจำจนวันนี้นะคะ เฮ้ยเราหรือเราควรเปลี่ยนชื่อแบรนด์วะ
แต่เราก็มาคุยกันนะนะว่าแบบ
อืม
เฮ้ย แล้วทำไมเราต้องเปลี่ยนให้กับคนที่แบบไม่ได้รู้จักเราจริงๆ
ใช่ เอ้ยมันก็มีคนที่เขาชอบเราอยู่นะ แล้วเราเลือกที่จะทำให้คนตรงนั้นน่ะยอมรับในความเป็นเราดีกว่าไหม
คนที่ชอบเราคือแบบเยอะมากๆเนาะ
เออใช่เยอะมากเราก็รู้สึกแบบแบบ
ถ้าเราเปลี่ยนตอนนั้นอะคือแบบ
เออเราคงเสียใจกว่านี้อะไรเงี้ยเราก็แบบก็ก็ดีใจที่วันนั้นเราเราคิดที่จะไปต่อ
ใช่
ถ้าถ้าความบ้าในตอนนี้เลยนะคะเรา มันเป็นความบ้าที่เรากล้าจะคุยกับแบรนด์ระดับโลก โปรเจกต์ที่เราทำเนี่ยมันสร้างความท้าทายผลักดันให้มาตรฐานของแบรนด์เราเนี่ยค่ะสูงขึ้น และที่เรามีวันนี้ เพราะเราบ้าที่จะออกเดินทาง เราบ้าที่จะฝัน เราไม่เคยหยุดคิดหยุดทำเลยแม้แต่วันเดียวทำเสื้อผ้าให้กับเพื่อน คำแนะนำดีๆให้กับเพื่อน แต่งตัวให้กับเพื่อน มันเป็นเหมือนพลังบวกที่สวมใส่ได้ และนี่คือ ดี เอ็น เอ ที่มันฝังอยู่ในตัวของพวกเราทุกคน